คุณอยู่ไหน
คุณออยอยู่ไวเท่าไหร่
อยู่ <laughs> อยู่ข้างบนฟ้า <laughs> ผมอยู่หมู่บ้านวิลเลจบนฟ้า
คุณออย คุณออยไปอยู่
มันมีวิลเลจมันมีวิลเลจอยู่บนฟ้า
คุณ คุณคุณออยดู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 ใต้ใต้ใต้แผนที่แผนที่
<laughs>
แกน Y คุณออยเท่าไหร่อะ
แกน Y เหรอ X Y
แต่ เลขกลางครับ
สามสามศูนย์สี่
โอเคสามสี่เลิกคุยฮะ
<laughs>
ผมยืนหนึ่งสองศูนย์
โอ้
แล้วคุณขึ้นไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ยังไกลอ่ะมันสปอนตรงนี้อ่ะ
<laughs> แล้วเราจะไปหากันเนี่ยเอาโอเค
<laughs> โอ้ เอาผมกดเอากดผิด
แล้วเราจะไปแล้วเราจะไปหากันยังไงอ่ะ
กดผิด <laughs> ผมคงต้องฆ่าตัวตายแล้วคุณวางน้ำให้ผมได้ไหมล่ะ
ผมไม่มีถังน้ำเดี๋ยวมาเลยตอนนี้ผมยังตัดต้นไม้ยากอยู่เลยอ่ะมันตัดต้นไม้โอ้มันแย่มากเลยอ่ะการตัดต้นไม้ของเกมเนี้ย
<laughs>
โอ้ไม่แย่เท่าไหร่คือมันสมจริงเกินไปครับมันสมจริงเกินไป
มันมัน มันมันเกินไปมันไม่ใช่ minecraft
มันควรจะเป็นอะไรง่ายๆ
คุณแล้วผมจะลงไปยังไงแล้วผมจะลงไปยังไง
เดี๋ยวเราค่อยหาวิธีกันเอาเอาชีวิตรอดไปก่อน
เฮ้ยผมเห็นเฮ้ยข้างบนนี้มีของเต็มเลย
แต่ว่าเมื่อกี้โคตรเร็วอ่ะเราสามารถเอาของใส่ไว้ใน crafting table ได้เลยกิ่งไม้
แบบวางไว้เฉย
คือคืออ้าว เอ้ย
ๆอ้าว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 
ฮะ โอ้มึงต้องเอากิ่งไม้มาผสมกันเพื่อให้ได้ stick holy shit
<laughs> ความสนจริงความสนจริงนี่มันอะไรกัน
holy shit อะไรเนี่ยมันคืออะไรโอ้โหกูท้อกับการตัดต้นไม้กูท้อกับการตัดต้นไม้ช่วยผมด้วยผมไม่อยากตัดต้นไม้แบบนี้ว่าผมต้องหาวิธีให้คุณออยลงมาแล้วล่ะเอ๊ะคุณออยมันมีมันมีนี่อยู่อ่ะเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะผมว่าเรามี
ทำลาย มันมี dungeon
ผมว่าเราผมว่าเราเรามีหวังไม่เห็นนะ
ดูใน map ดัน dungeon ใหญ่มากเลยนะไหนก็ลองตัดต้นไม้ในเซิร์ฟนี้สุดดูสิ
เฮ้ยมีกล่อง
มันจะขนาดไหนกันเชียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ากูชู
ว่า
โอ้มันเอาโล่มาป้องกันได้ด้วยอุ้ยชุดเกราะ
คุณ คุณ save ของผมด้วยนะ
ว่าไง คุณออยจะทำอะไร
เฮ้ย อ้าว เหี้ยนึกว่าไม่ตาย
เอ้าผมโดนพิษผมโดนพิษเฮียแล้ว จะตายไหมเนี่ยแกน x อะแกน x หนึ่งแล้วก็ไม่ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเอาใหม่ใหม่ผมผมเลือกให้ใหม่เอาแกน x แกน x สองแกน z สาม
สองใช่ไหม
ใช่ครับแกน x สองแกน z สาม
แซดแซดคือท้ายสุดใช่ไหม
ใช่ครับ ค่อนข้างที่จะเป็นวิธีที่ยากหน่อยแต่ว่าผมว่า
ตอนนี้แซดยังเป็น
น่าจะดีที่สุด
ผมมองไม่เห็นข้างล่างด้วยซ้ำอ่ะข้างล่างมีแต่หมอก
ไม่เป็นไรครับคือถึงเราจะเจอกันแค่ เฮียมีมอนเกิด
เอ้ยอยู่วันนี้สบายจังเลยนะไม่มีอะไรเลย
<laughs> เอ้ยแล้วถ้าตี Minecraft เซิร์ฟนี้โคตรไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผมกำลังฆ่าซอมบี้
แล้วมันไปบ้านเดียวกันเนี่ยโอ้ย
โอเคผมกำลังจะทำทางให้คุณกระโดด
ได้เลย
ลงมาแบบ แบบรวดเดียว
สวยงามผมบอกแล้วมันต้องลำบากแน่นอน
เอ่อ โอเคคุณออยครับคุณออยกระโดดลงมาตรงตำแหน่ง x สอง y สาม x สอง y สาม นะฮะ
ผมต้องขุดลงไปลึกเท่าไหร่นะสิมันเป็นเกาะลอยฟ้านะคุณคุณเก็ตไหม
อ่ะ อ๋อ ไม่ต้องห่วงครับขุดลงมาเรื่อยๆเลยเออทะลุให้มันทะลุลงมาเลยครับคุณออยไม่ต้องกังวลครับ ไว้ใจ ไว้ใจผม
ลงมาละ หลังคาบ้านเต็มเต็ม <laughs> เฮ้ยรอด
เฮ้ย
อุ้ยเป๊ะ
เออ
กลับมาแล้วสวัสดีครับ
เออคุณออยมาเลย
คุณเมื่อกี้เว้ยผมผมลงตรงนี้เนี่ย เนี่ย
เออเออ
ศพผมอยู่ข้างบน <laughs>
เอ้ยเหี้ยวิธีนี้แม่งใช้ได้เฉยเลย
เป๊ะๆเฉยเลย คุณเห็นตัวอะไรข้างหลังผมไหม
มีอะไร อุ้ยเหี้ย
นู่น
อู้อู้ วิ่งมันไม่ตามอะ
<laughs> ไม่ตามอุ้ยอยู่ดีเลย
เฮ้ยดีดีรู้จักที่รู้จักที่รู้จักถิ่น รู้ว่าใครใหญ่เอานี่ก่อนนี่อะไร
โหโดนตีทีเดียวเลือดเหลือยี่สิบ
เอ้ยอันนี้คือเพชรปะเนี่ยเพชรหรือลาพิษ
ไม่ใช่มันบอกอยู่มันมันถ้าเราเอาเป้าชี้ไปมันจะบอกอยู่ประมาณซ้ายบนอ่ะคุณเห็นไหม
อ๋อโอเค คุณรอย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 
มันมาแล
คุณรอย้
ว
คุณรอยขึ้นบ้าน
<laughs> หนูขึ้นก่อนแล้ว
คุณรอย ไปกูตกอ้า คุณรอย
สู้ๆคุณ
ไป
สู้ๆคุณโอ้ตาย
เออ
วิเสียงอย่างน่ากลัวเลย
เออ
เสียงโคตรน่ากลัว
กูไม่ตายกูไม่ตาย
เอาไม่ตาย <laughs> ไม่ตาย
กูไม่ตายกูไม่ตาย
<laughs> รอดได้ยังไง
ยังอยู่ยังอยู่อุ้ยนี่ไง quest คุณน้อยเจอแล้ว
คุณเปิดยังไง คุณเปิดยังไงคุณเปิดยังไงกดอะไร
เอ่อกด E กด E แล้วก็มันจะมีหนังสืออยู่ด้านขวา
อ๋ออ๋ออ๋อ
item you are up to challenge อะไรอะคูมา อ้าว ได้ละ
อืมไอ้ติ๊กถูกได้เลยเป็น quest ที่ทำให้เราเรียนรู้ทุกสิ่งในเซิร์ฟนี้แม่
อ๋อคือมันเป็นสายอะ
มันมีมันมีกด M น่าจะ
อุ้ยงั้นงั้นผมต้องแบบ มุ่งไปสายใดสายหนึ่งก่อนไหม Demeter has left her plant life อ๋อคือต้องไปเก็บรวบรวมอันนู้นอันนี้โอเคเดี๋ยวค่อยอ่าค่อยแล้วกันผมว่าตอนเอ้ยคุณน้อยคุณคุณน้อย
มีวงแหวนให้ ใส่ด้วย
คุณคุณ คุณคุณออยออกจากบ้านแล้วมองตรงมองตรงไปผม
โอ้ยเชด
เฮ้ยนิดเดียวเองคุณน้อยเกมนี้มันผลักกันได้
ท่าตีแม่ง
อ่า
โอ้ยตัวแตกคุณคุณไปตัวนั้นเลย
ผมยังเลเวลหนึ่งอยู่เลย ทำไมผมยังเลเวลหนึ่งอยู่เลยหรือว่าคุณลัดคิวผม
คุณ กด R กด R คืออะไรโอ้พุ่งเหมือนเดิมอะ
เฮ้ยอันนี้อะไร เฮ้ยมีเกลือด้วย มีเกลือด้วยอ่ะ
อ๋อเอาเกลือเอาเกลือไปทำอะไร
นั่นดิเอาเกลือไปทำอะไร
โอ้ยแซด คุณของมันมีพวกระดับด้วยนะมันเป็นระดับคอมมง common อะไรด้วยอ่ะ
และเกลือนี้ระดับอะไร
จีมันจะมีขึ้นบอกอยู่ไหน
เกลือไม่บอกระดับเลย
<laughs> เกลือระดับกากโอ้ยต้นไม้พังอันนี้อะไรอ่ะอุ้ย
เอาไล่ผี
iron คุณ
เฮ้ยผมหาคุณออยไม่เจอ คุณออยไปไหนล่ะ
ดูดูใน map
อ๋อ คุณออยวิ่งอยู่ไกลไปไกลเหมือนกันนะเราทำอะไรกับมันได้คุณออยว่ามันมีอะไรข้างในไหม
minimap เขาว่าไงมีอะไรข้างใน
ผมว่ามันมีอะไรข้างในอ่ะ
หมายหมายถึงในรูมุกกาบาตน่ะเหรอ
ใช่อ่ะเพราะว่ามันมันหุ้มด้วย obsidian นะเนี่ยไม่ไม่น่าหุ้มนะ
อาจจะมีนาฬิกาเบนเทนนะคุณ
ถ้าแปลงร่างเป็นเทนได้ก็ไม่อุ้ยมีกล่อง
มีกล่องข้างในเออ
คุณออยคุณออยมาดูของ มาดูของอุกกาบาตนี้มันมี
นะฮะ
ในการเป็นเทนจริงด้วยใยแมงมุมนี่เราจะได้ใช้ไหมเฮ้ยเอ้ยเอ้ยคุณคุณคุณออยมันมีมันมีบล็อกบล็อกหนึ่งผมอยากคุณออยดูมา มันคือมันมันมีชื่อว่าสายพระจันทร์ก็แค่แมงมุมโง่ๆ
รับกล่อง โอ้คุณถ้าคุณคราฟกล่องคุณจะได้กระเป๋าต้องเอาไม้อันนี้รวมกันเพื่อให้ได้ไม้ stick เหรอไม่ใช่เกมบ้าอะไรกันเนี่ยผมว่าเราต้องเดินทางแล้วไปกันเถอะ
โอเคแบบ เดี๋ยวแป๊บนึงผมกำลัง
ไปไหน
ทำอุปกรณ์ใหม่ เป็นการตัดต้นไม้ที่รันทดมากโอเคไปผมพร้อมละเดินทางกันดีกว่า คือตอนนี้อ่า ผมเห็นละผมเห็นละมันอยู่ค่อนข้างเยอะนะเนี่ย ในแมปอยู่ด้านหน้าคุณหน่อย
อยู่ใต้เนี่ยเหรอ
มันคืออัศวินเหรอไม่ใช่ครับนู่นนู่นนู่น
คุณรับมาเลยคุณ assassin ผมอยู่หลังคุณ นี่แน่
เอ้ยมันวิ่งชาร์จได้ด้วยอู้
นี่แน่ นี่แน่
อู้
นี่แน่
อู้อู้อือ
เลือดยี่สิบทำไมมันตีตายยากจังเลยเลือดยี่สิบจริงไหมเนี่ย
สวยครับสวยคุณรอยซอมบี้หัวร้อนคุณรอยข้างหลังคุณรอยข้างหลัง ถอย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 
ไปแล้ว
ถอยโอ้ยคุณรอยกระโดด กระโดดตลกมากเลยเย้
คำสั่งเซอร์ปิง
เริ่มมันกับการสู้แบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี
นี่ไง นี่ไง คุณตีมันตายแล้วยังผมไม่รู้อ่ะผมรัวดาบลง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 
ยังไม่ตายเลยผมยังสู้มันอยู่ เฮ้ยอยู่แดดได้
คุณมันตายยาก นี่ไง
ไม่ได้เหรอวะอุ้ยแดดได้คุณน้อยมันแดดได้
กดอะไรกดอะไรกด R เหรอ
คลิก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 ขวาค้างแล้วก็ค่อยคลิกซ้ายตีอ่ะ
อุ้ย
เอ้ย
มันไม่ใช่บ้านคุณมันเป็น dungeon
ไม่ลงไม่เรียก
เฮ้ยอะไรมันตีอ่ะทำไมมันตีแรงจังเลยเฮ้ยคุณมันคือ dungeon จริงๆมันคือ dungeon ที่เป็นดันดันดัน
ผมกำลังลงไปโอ้
dungeon แบบดอกไม้โอ้ยสวยอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยอัปเกรดนะ
ไอไอ iron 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 คุณคุณได้ใช่
เฮ้ยอันนี้อันนี้เหล็กอ่ะ มีเหล็กใช้มีเหล็กใช้เราต้องทำเกาะเหล็กกัน
อุ้ยคุณถ้าเรามีเกราะเหล็กเราก็ full item แล้วแล้วก็บวกบอสเลย
<laughs> ไม่ ไม่ไม่ลอยจริงเลย ไม่ลอยจริงอะไรก็ได้จะบวกบอสก่อนเลย
<laughs> ใช้ทำกล้องอ่ะแต่เรามีที่ซูมอยู่แล้วกดตัว C
อ้าวเพิ่งรู้เนี่ย
โอ้ยคุณไม่มีอะไรเลย
เราต้องลงไปอีกไหม
เฮ้ยคุณมีกล่องเต็มเลย
สวยระวังระเบิดอ่ะเฮ้ยธนู
ไม่ทันแล้วคุณอุ้ย
เฮ้ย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 
emerald
อุ้ยขวาน epic ขวาน
อุ้ย
epic
อุ้ย
เริ่มจะน่าสนุกขึ้นมาซะแล้วสิอุ้ยตีแรงกว่าดาบอีก
หาเลือด
หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้า
เฮ้ยคุณคุณดูห้องนี้ดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแต่แต่แต่ผมไม่เข้าใจระหว่างขวาน epic นี่มันต่างจากขวาน common ยังไง
อ่าคุณดู stat มันมันจะมี stat เขียนอยู่ข้างล่าง
อ๋อ โอ้โคตรเฟี้ยวอะกิ้งหมดต่อเรามีเรามีเรามีแต่ด้วย
คุณดูห้องนี้เดี๋ยว เอาแต่ไปทำอะไร
ไหนครับอุ้ยมันคือตัวอะไร
ห้องลับ
อีบุยอะ
ช่างมันเถอะคุณมันไม่มีอะไรเลย
อ๋อเฮ้ยตัวนี้เราเราใช้มันหาของได้คุณน้อยคุณน้อยไปไหนแล้วล่ะ
อุ้ยไอ้เกียร์อีกฝั่งหนึ่งอ่ะคุณคุณเดินมาอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อโอเค
อุ้ยคุณอันนี้มันต้องเป็นของ rare มากๆแน่เลยอ่ะ คุณดูเดี๋ยวมันมีเอฟเฟกต์ด้วยอ่ะ
ไหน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 คุณน้อยอยู่ไหน
คุณไอ้ฝั่งไหนคุณผมยังไม่ได้ฟังของเลยคุณเอาเลย
คุณน้อยอย่าเข้าทางนั้นคุณน้อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกิดอะไรขึ้นผมโดนอะไรอ่ะ
เพิ่งบอกไป ไม่คุณน้อยมันมีมันมีสายมันมีสายนี่อยู่คุณต้อง
อ๋อกับดัก
คุณต้องทิปทุบมันทิ้งก่อน
อ๋อกับดัก
เอ้ยเดินผ่านได้ยังวะเฮ้ยนี่ไงน้องเขาหาอยู่น้องเขาหาอยู่มันมี
<laughs> เฮ้ยคุณ
smithing temple ด้วยอุ้ยผมเจอทอง
คุณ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 เห็น enchant enchant อยู่ในกล่องน่ะที่คุณเปิด
ไม่เห็นนะ
อ้าวกล่องแยกกันเนี่ย
อ๋อแสดงว่าเราเราจะเห็นไม่เหมือนกันเหรออ่านมากลัวมาทำไมวันนี้
ทำไมผมเวลหนึ่งอ่ะแล้วผมจะ up stat ไงอ่ะ
ใช่ตอนนี้เราผมไม่ไม่ผมหมายถึงเลเวลเลเวล อี เอ็กซ์ พี อ่ะไม่ใช่เลเวล static
อ๋ออี พีอี พี ตอนนี้มีสี่แล้วเราจะ craft เป่าไงอ่ะมันไม่บอกวิธีการ craft กระเป๋ามาด้วยซ้ำ
เฮ้ยแต่น้องตามขึ้นมาด้วยฮ่าฮ่าไอพวก monster กระจอกตอนนี้กูไม่กลัวมึงแล้ว
เข้ามาเนี่ย
รอย รอย
ฮะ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  What is that
ไม่แน่ใจ
ผมถือโกเบอรี่รอเลยอีทแม่ง
กูรอย
อุ้ยมาตีช้าผม
กูรอย แสดงว่าเราจะอุ้ยขอลองของหน่อย
คุณตัวเรืองแสงคุณคุณเจ้าเหร้อ
โอ โอ้
อืมโอ้ยความช้านี่มันอืม
โหเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้ถือโล่เรื่องเอาโล่ถือกัน
อืม อืม อืม
อู้
อืม
อู้สโลว์ใช่ไหม
ตีสอง damage หมู่หมู่บ้านหมู่บ้านที่คุณเห็นมันเป็นหมู่บ้านลอยฟ้า
อ๋อ
ที่ผมอยู่ตอนแรกอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย pickaxe เพชร pickaxe เพชร
ว่า ในกล่องเหรอ
อยู่ในมือซอมบี้
<laughs> มันจะได้
เอ๊ะ
อืม
ย่า
พี่ไอเพชร drop เถอะอุ้ย drop
อุ้ย
drop ใส่แล้วมีพลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
monster กระจอก
คุณน้อยคุณน้อย ตัวเยอะ
อุ้ยตัวมันใหญ่มาก
ข้างหลัง
อ้าวตกไปแล้ว
เหมือนจะเป็นเอ๊ะเอ๊ะ
เออ
คุณน้อยผมว่าเราต้องวิ่งคุณน้อย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยคุณกูตายตายหมดเลย
คุณน้อยวิ่ง สุดชีวิตเลย
ไอ้มันตีแรงจังใครจะไปคิดว่ามันตีแรงขนาดนั้นไม่ตีสองทีครึ่งหลอดโอ้ยจะบ้าตาย
ไอ้เหี้ยมันกระโดดเหี้ย ดูตัวมันตัวอะไรอ่ะนั่นมันตัวอะไรอ่ะ
มันเป็นตัวพิเศษมันเป็นตัวพิเศษ <laughs> คุณมันเป็นตัวพิเศษด้วย
เออ เราช่วยด้วย โอ้โหแม่งตีอย่างไกลเหี้ยเออ
อืม ตีตัวมันอยู่ อืม
เออโอ้
อืม
โอ้มันตีแรงเกิน
โอ้โอ้จะตายจะตาย
โอ้โอเคผมช่วยแล้วผมช่วยแล้วคุณน้อย
อืม
เอ้ย
อืม
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหลือละสอง
น้อยหนีไป น้อยถอยตัว อุ้ยแร่อะไร
อะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้อันตรายมาในรูปแบบแรกจะรั่วเลย
มันมาในรูปแบบนี้แล้วว่าเราต้องหาอุปกรณ์ที่เท่กว่านี้อยู่แล้วเนี่ย
ฮะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ ผมมีเอ้ยคุณคุณหิวใช่ไหมผมมีขนมปังสามสิบกว่าอันผมเก็บได้มาจากสมบัติ
โอ้ นี่มันเจ้าแห่งอาหาร
save ก่อนเลยกูว่า
หน้า เอ็น พี ซี โคตรกังเลยอะ หน้า เอ็น พีซี
<laughs>
ไอ้เหี้ยมีชื่อด้วยสวัสดีเบอร์นาโด
ใช่เหรอไม่ใช่ด้วยเหรอ
ใช่มีชื่อชื่อเบอร์นาโด
<chuckles>
เบอร์นาโดอุ้ย ไอ้เหี้ยน้องชื่อมาร์กาเร็ตกับแมรี่เอ้ยน้องน่ารักอุ้ยน้องน่ารักสัตว์ดูหน้าตาอุ้ยอุ้ยน้องกำลังงงว่ามึงคือใครมึงคือใคร
เฮ้ย ไม่ใช่แม่กูดีมึงใครเนี่ย
นู่นนู่นไม่ใช่ตัวนี้ตัวนู้นคุณหน่อยเห็นตัวสีน้ำตาลไหม
<chuckles> แกะขนยาวหน้าดำ หน้าดำเฉย
ใช่ผมมีโปเตโต้ด้วยเอ๊
คุณผมมีขนมปังยี่ เราจะเราจะเอ่อพัก ถิ่นฐานกันตรงไหนก่อนดีอะผมว่าเราต้องมีที่เก็บของนะเพราะตอนนี้ของเราเริ่มเต็มอาจจะมีนั่นแหละเจ้าทะเลอ่ะคุณรู้จักใช่ไหม
นี่มันโลกผจญภัยคุณออยคุณจะไปกลัวอะไรเราจะลงไปในห้วงน้ำลึกผมไม่น่าไม่น่ามีตัวอะไรหรอก
มันลงไปเจ้าทะเล ส่วนมากเพราะมันยังไม่เกิดอยู่สักประมาณนั่นแหละ
<laughs> ผมยังไม่เกิดโอ้แต่คุณออยพอดำน้ำแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เราไม่ไปเจอรังมังกรนะ
ผมว่ามังกรไม่อยู่ในในน้ำ
คุณเห็นไหมที่มันอยู่ในน้ำ
นี่แหละ
นี่แหละ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี คุณลองลงไปให้มันกินหน่อย
มันคือปลาหมึกไม่ใช่เหรอ
มาดูดีๆ
ให้ผมดูดีๆ
มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆมันคือปลาหมึกที่มันมีฟันฉลามอ้าวตายละช่างมันเถอะ
โอเคโอเคผมจะไปดูใกล้ๆ เฮ้ยมันแถมหนวดมาให้ด้วยคุณออย เอ้ยหนวดกินได้ด้วยเฮ้ยหนวดกินได้เออเดี๋ยวนะ
<chuckles> ใช่เหรอ คุณขุดเตียงมาเปล่า
ผมไม่ได้หยิบเตียงมา
ผมมีวูจัดไป นอนดีกว่านอนกลางป่าเขา
โอ้ ไม่มีไม่มีความแบบว่า matching mix no match เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<chuckles> อุ้ยเวลาครับเป็นงี้เลยเหรอ
เฮ้ยโคตรเฟี้ยว เฮ้ยเห็นคุณออยคราฟด้วยคุณออยคราฟอะไรเฮ้ยแผ่นไม้
ทำไงอ่ะ <chuckles>
เอ้ยแผ่นแผ่นแผ่นไม้อะ เอ้ยอุ้ยแต่ว่าโอ้ขวานมันค่อนข้างที่จะไวอยู่เนี่ยขวานขวานขวานแลสรุปแล้วขวาน epic ของผมนี่ไม่ได้ตีแรงแต่ตัดไม้เร็ว
<chuckles>
เชื่อดี
ตัดไม้เร็ว
เป็นความอุ่นใจที่บอกไม่
อันนี้อะไรไม่รู้อะ
ถูกผมจะทิ้งอะไรดีอะของในตัวมีแต่ของน่าใช้อะ
Quest book
ตายจังเลย โอเคผมใส่ของทุกอย่างไว้ในกล่องละ Create waypoint
โอ้ยเจอแต่ทาน
Open setting Open waypoint menu Create waypoint home
Home
home this is home อันนี้ใครอยู่เนี่ยกูใช่ไหม
H O M คุณผมเจอส้ม ส้มทั้งต้นเลย
<laughs> คุณจะย้ำทำไมผมไม่เข้าใจ คุณจะย้ำทำไมผมเจอส้ม
<chuckles> ปกติมันไม่เจอ
<laughs>
ไม่เคยเจอ
ดูตื่นเต้นมากกับการเจอส้มดูแบบดูตื่นเต้นกับการเจอส้มที่ที่ที่ไมค์
<laughs> เจอ เออผมมีอะไรให้คุณหน่อย <chuckles>
อย่าบอกนะส้ม
<laughs> ผมอุ้มไปให้ดูน่ารักมาก
ไม่ค่อยแลเท่าไหร่หรอก
เฮ้ย <chuckles> คุณไปดูนี่อ่าผมวางตัวนี้ปุ๊บ อ่าแล้วก็เอาตัวนี้
รอย
โอ้เชิด
ไหนไหนไหนผมดูอยู่
<laughs>
เอาหมูไปต่อกัน
คุณดู
ไอ้เหี้ย
เออลูกมันไปต่อลูกมันไปต่อคุณ ลูกมันก็ตามพ่อแม่มันไป
แม่งเอ้ย
ตลกอ่ะ
Continue to journey through the other chapter เราควร get
เราควรทำอะไรก่อน
เราควร get start ก่อน
คำถามคือเราก็ควร get start ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ไล่ไปนี่ตีบวกอ่าอาวุธแล้วก็ไล่ไปอะไรไม่รู้อ่ะช่างหัวมันเถอะอุ้ยมีเวทมนต์ด้วยนี่คุณ magic
อ่าใช่ ใช่ครับมีเวทมีเวทมนต์โอเคตอนนี้คือเรามี
โอ้ยน่าสนใจ
quest เอ่อให้ craft กล่อง craft หลายๆประเภท Ender Chest
มันมัน craft อันเดียวก็ได้นะคุณ craft แค่อันเดียว
แบบ ผมยังไม่ได้รับรีอ๋อรับแล้วนี่หว่าโอเคอ๋อได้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 
<laughs> เราสามารถอุ้มได้ทุกอย่างเลยนะยกเว้นตัวที่มันใหญ่กว่าเราอะ
แป๊บ งั้นถ้าผม มันจะโหดร้ายไปไหม
<laughs> คุณคุณจะย่างนกกินเหรอ
ผมไม่ได้ย่างนกกินผมจะให้นกว่ายน้ำ
<laughs> มันไม่ใช่น้ำโอ้ยหายไปเลย
กูทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยเราไม่เราต้องการแกะแล้วต้องการวูแล้วก็ string อ่ะ string น่าจะต้องรอตอนกลางคืนนะ
จริงนี่หมายถึงวงดนตรีไปไกลแค่ไหนอ่าเกสโนวาฟังเหมือนกัน
ใช่ เธอ ไม่มีอะไรเลยเนี่ยป่าหิมะ
<laughs> มีปลาหมึกว่ายอยู่ใต้
ไอ แอลครับนี่ไอ แอล ครับนี่เจอมังกรว่าเล่นเลยนะเฮ้ยผมเจอประตู Nether ไอ้นี่คุณเขาเรียกว่าอะไรประตู Nether ที่มันพัง
ประตูนรกแตก
นรกแตกว้าวคุณ นี่มันดาบ
อะไรครับ
damage สองจุดหกหกเลยนะ
ขวานผม damage เก้า
บท <laughs>
<laughs>
อุ้ยโล่คุณคุณดูโล่ดิ
อุ้ยเท่ยังอ่ะ
เฮียอย่างเท่อะ
โอ้ย
<laughs> เท่อะ
คุณเอาขวานไปไหม
ลบสองอุ้ยขวานอลาดิน
<laughs>
ครบเซตเลย
เอ้ย
แม่งสายแท้งมาแล้ว
ลองถือดิ
โอ้ยขวานมันถือมือเดียวคุณมันถือกระโล่ไม่ได้
โอ้แสดงว่าเป็นอาวุธใหญ่มาตีเท่าไหร่
ใช่เอ่อห้ามั้งที่แค่ห้าเองห้าจุดสี่
จอกกว่า นี่กระจอกกว่าขวานเหล็กนี่ไงค
เอ้ยุ
ณคุณออยแมงมุม เราต้องใช้แมงมุมไหม
นี่ไงมันคุณดูหลังคุณเด็
โอ้ไอ้โอ้ย
<laughs>
วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง วิ่ง คุณดู คุณออยคุณ
โอ้แมงมุมเป็นรังเลย
คุณวิ่งก่อนใครเลย วิ่งไปก่อนใคร
<laughs> ไกลแล้วมันชาร์จมาแต่ไกลเลยอ่ะ
มันวิ่งหรือมันเดินมา
อุ้ยคุณผมจะตายโดนแมงมุมตีตาย
is is
นี่ไงเราต้องการใยคนละอันพอแล้วโอ้ยอุ้ย
โอ้โหคุณคุณออยโดนแมงมุมเตะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเตะ
<laughs> มีดตีเข้าทีละหนึ่งโอ้พอเลย
มีตีว่าครับเราต้องไปเอาแมงมุมตรงตรงซอมบี้ตัวนั้นนะ
เออสติง เราพอแล้วแหละคุณยายแมงมุมเราได้สองอันแบบมันคือ supernova creeper ใช่ไหม
คุณคุณต้องมาดูคุณกด กด C กด C กด C มองคุณเห็นปะ
ครับ creeper ที่ไม่ใช่ creeper คือยังไง มันคือ creeper โครงกระดูกอี
Skeleton Creeper
skeleton creeper เลือดร้อยห้าสิบ
โอ้โหวิ่ง วิ่งคุณออยวิ่ง
ผมว่าผมใช้ดาบแล้วจะสบายกว่า
กระโดดตบกระโดดตบ กระโดดตบเฮ้ยลูกแมงมุม
อุ้ยลูกลูกมันอ้าวจมหายไปแล้ว
โอเคเราพอยังครับเราเอาแค่นี้ใช่ไหม
พอแล้วพอแล้วเราเราใช้ string แค่สองอัน
แล้วหนัง
แล้วก็ที่เหลือก็หารหารหนังผมว่าเราต้องจะโอ้ยน่าจะไปป่าเขตร้อนนะ
ป่าเขตร้อนเดี๋ยวผมดูแมปก่อน
ผมคิดว่าไงแถวนี้มันมีแต่
โอ้อีกไกลเลยงั้นเราต้องตรงไปนู่นนะ
หิมะผมว่าเรารีบวิ่งบนทางน้ำแข็งน่าจะดีกว่านะ skeleton ถืออะไรวะน่ะ
เฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ้ยน่ากลัวน่าเกลียดน่ากลัว
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
ฆ่ามันนี่แน่
อี
อี
อือ อี
อี เรื่องมันเท่าไหร่เนี่ย
เออ
เออ
อู้อุ้ย
เอออุ้ยดอกอะไรอ่ะ
คอร์รัปชัน
skeleton ติดเชื้อติดเชื้อคอร์รัปชัน
<laughs> มันมันมันชอบโกงกินเหรอ
<laughs>
<laughs> จัดเลย สไลด์โชว์ตีกวาดตีกวา
โอ้ยโดนแมงมุมติด <laughs>
ดตี ตีกวาดปาดอุ้ยเลเวลสอง
โอ้ย
เลเวลสอง
เฮ้ยเลเวลสองแล้วเออ
เลเวลสองแล้ว
อัพอะไรได้ไหมอ่ะ
ทำอะไรได้กูทำอะไรได้นิ่งครับไม่ได้อะไรเลย อะไรอ่ะ ให้กูทำอะไร
คุณข้างหน้าระวัง
โอ้ยอย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกู
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยผมเปิด
ไม่ผมแล้วอย่าทิ้งกู
inventory อยู่เอ้ย
ผมปกป้องเอง
เอ้ย
ย่อ
เฮ้ยคุณดูตีตายง่ายจังเลยอ่ะเฮ้ยเราวนมาที่เดิมหรือเปล่า
หน่อย ไม่ไม่ครับเราต้องเลี้ยวขวาเราจะเจอบ้านแต่ว่ามันตามผมมาถึงที่เลยว่ะ
ผมว่าเราวิ่งวนใช่ไหมวิ่งวนมาอันแรกแต่เราเลี้ยวขวาก็จะเจอ
เลี้ยวซ้ายของคุณออยจะเลี้ยวขวาของผม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคุณไปไหนอ่ะอ๋อเจอละ
เมื่อกี้มันตามผมมาถึงที่เลย
อืม ลากมากลับบ้านเลยไหม
น่าสนใจ
เราไม่เจอวูเลยอ่ะคุณทำไงดี
เราน่าเราจะเพิ่งหมดหวังอ่ะ โอ้เป็นแก๊งเลย
ลองไปหมู่บ้านหมู่บ้านโอ้โห โอ้ย โอ้ my god
เฮ้ยผมว่าเยอะแปลกๆคุณออย
เข้าบ้านก่อนดีกว่าผมไม่ไหวละ ง่วงนอน
เฮ้ย
<laughs> ตาจะปิดแล้วคุณ
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
อู้ เปล่าเปล่า หาของปิด
คุณเข้ามาเร็วคุณ
หาของปิด หาของปิดโอเค อ่ะ
โอเครอดแล้วเฮ้ยเราไม่มีเตาเตาไอ้นี่เลยนี่หว่า
มีครับมีมีเรามีเตาโอเคเดี๋ยวคุณออยจะไปนอนแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ผมจะไปกินข้าวด้วยไปนอนด้วยใช่
โอเคครับเดี๋ยวค่อยเจอกันไม่เลิก ไม่เลิก ไม่เลิกจริงๆไม่เลิกจริงๆ
<laughs> โอเค